เฉลยสาเหตุจริง แดนวรเวชและแพตตี้ เข้าพิธีวิวาห์เรียบง่ายไม่หรูหราอู้ฟู่ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับนักร้องดังแดนวรเวชและแพตตี้อังศุมาลินที่ได้ฤกษ์ดี ในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 เข้าพิธีวิวาห์อย่างเรียบง่าย โดยจัดพิธีขึ้นที่วัดตามที่วางแผนเอาไว้ตั้งแต่แรก โดยทั้งคู่ได้เข้าพิธีรับน้ำพระพุทธมนต์ณ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม อีกทั้งงานนี้บีมกวีก็ไม่พลาดที่จะมาร่วมงานสำคัญของน้องชายคนสนิทอย่างแดนวรเวชบอกเลยว่าออร่าความหล่อทะลุตามากและล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเฉลยสาเหตุที่แท้จริงของแดนวรเวชนักร้องดัง หลังเข้าพิธีวิวาห์กับแพตตี้อังศุมาลินอย่างเรียบง่าย ไม่หรูหราอู้ฟู่เนื่องจากทั้งคู่บอกว่าอยากเก็บเงินไว้ทำเรือนหอ และเป็นค่าเล่าเรียนของลูกๆในอนาคตนั่นเองค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ